วันนี้หนานดมคนเมืองจะได้ปาทุกท่านมาแอ่วเวียงกาหลง ซึ่งก็เป๋นจื้อของเมืองเก่า ปัจจุบันตั้งอยู่ในบริเวณเขาดอยหลวง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮาย เวียงกาหลง จากก๋านสันนิษฐานของนักโบราณคดีกล่าวว่า สร้างขึ้นช่วง พ.ศ. 1500 ถึง 1600 ในช่วงตี้พระเจ้าอโนรธามังช่อ กษัตริย์แห่งอาณาจักรพุกาม ยกทัพไปตี๋เมืองกัมพูชา เพื่อทวงถามขอพระบรมสารีริกธาตุ พระไตรปิฎก และก็พระแก้วมรกตคืน พระเจ้าอโนรธามังช่อ ก็ได้หยุดพักทัพบริเวณเวียงกาหลงในปัจจุบันนี้ โดยระหว่างนั้นพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นลำแสงจากยอดดอย ซึ่งโหรก็ได้ทำนายว่าเป๋นนิมิตหมายที่ดี พระองค์จึงทรงหื้อทหารสำรวจพื้นที่ แล้วก็สร้างเจดีย์ใหม่ขึ้นมา นอกจากนั้นยังสร้างเมืองขึ้นมาตวย โดยมีป้อมปราการแวดดอยเลย มีพื้นที่ประมาณ 15 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นคนตี้บ่ชำนาญทางก็เลยหลงตางได้ง่าย เลยเป๋นตี้มาของจื้อเวียงกาหลงนั่นเอง อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหนานดมคนเมืองตวยนะครับ